สวัสดีค่ะ รายการค้านี้เป็นการทำใบลดหนี้สินค้าให้ลูกค้าเป็นเงินสด และพิมพ์ใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษีเป็นไฟล์ PDF ค่ะ วันที่ 11 มกราคม บริษัทฟู้ดการ์เด้นจำกัดแจ้งว่า เตาอบไฟฟ้าที่ได้รับมีตำหนิเล็กน้อย ตามใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินที่ขายไปวันที่ 2 มกราคม ลูกค้าขอส่วนลด แต่ไม่ต้องการคืนสินค้า บริษัทจึงทำใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษี เป็นไฟล์ PDF ยอดลดหนี้ 1,000 บาท คือยอดก่อนแวตนะคะ โดยให้แสดงรายการสินค้าในใบลดหนี้แต่ไม่ได้รับคืนสินค้ามาค่ะ เข้ามาที่ SmartBiz366 นะคะ คลิกเลือกแท็บ Order to Cash ค่ะ คลิกเลือกรายการใบลดหนี้ค่ะ จากนั้นคลิกที่บวกเพิ่มนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างให้เรากรอกรายละเอียดค่ะ วันที่เอกสารให้เปลี่ยนเป็นวันที่ 11 มกราคมนะคะ คลิกตกลงค่ะ เอกสารอ้างอิง คลิกเลือกเอกสารนะคะ จากโจทย์เราจะคลิกเลือกบริษัท Food Garden จำกัดเมื่อวันที่ 2 เดือน 1 ค่ะ ก็จะขึ้นรหัสลูกค้า 404 ชื่อลูกค้า Food Garden ค่ะ เดือนที่ใช้ภาษีคือเดือนที่ 1 ค่ะ ประเภทเอกสารอ้างอิง คลิกเข้าไปดูค่ะ สดก็คือขายสด เชื่อคือขายเชื่อ แล้วก็ใบเสร็จบริการนะคะ ในที่นี้จะเลือกสดค่ะ สาเหตุการลดหนี้ คลิกเข้าไปดูกันค่ะ จะมีลดราคาสินค้าที่ขาย เนื่องจากสินค้าผิดข้อกำหนดที่ตกลงกัน สินค้าชำรุดเสียหาย สินค้าขาดจำนวนตามที่ตกลงซื้อขาย คำนวณราคาสินค้าผิดพลาดสูงกว่าที่เป็นจริง รับคืนสินค้าเนื่องจากไม่ตรงตามคำพรรณนา หรือเหตุอื่นนะคะ ในที่นี้จะคลิกเลือกสินค้าชำรุดเสียหายค่ะ เนื่องจากโจทย์คือได้รับแจ้งว่าเตาอบไฟฟ้ามีตำหนิเล็กน้อยนะคะ การคืนสินค้า คลิกเข้าไปดูกันค่ะ จะมีอยู่ 2 รายการนะคะ ก็คือ รับสินค้ากลับเข้าสต็อก และไม่เอาเข้าสต็อกค่ะ เราจะคลิกเลือกไม่เอาเข้าสต็อกนะคะ แล้วก็ให้ติ๊กถูกที่เลขที่เอกสารเป็นใบค่ะ เลื่อนลงมาดูที่ช่องรายการสินค้าด้านล่างนะคะ จะเห็นว่ามีอยู่ 2 รายการ ให้คลิกกากบาทออกที่รายการที่ 2 ค่ะ จะเหลือรายการ 1 รายการนะคะ ก็คือเตาอบไฟฟ้าที่ลูกค้าได้แจ้งว่ามีตำหนิค่ะ ก็คือจำนวน 1 เครื่อง ราคาต่อหน่วยนี้ให้เปลี่ยนเป็น 1,000 นะคะ เนื่องจากเป็นการลดหนี้ให้ลูกค้าค่ะ ราคารวมก็คือ 1,000 บาท รวมเป็นเงิน 1,000 บาท คือยอดก่อนแวตนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม 70 บาท ยอดชำระก็คือ 1,070 บาท เป็นยอดที่เราลดหนี้ให้ลูกค้าค่ะ มาดูที่ช่องการชำระเงินนะคะ เราได้คืนเป็นเงินสดให้กับลูกค้า ให้ติ๊กถูกที่เงินสดค่ะ จำนวนเงิน 1,070 บาทรวมแวตนะคะ เมื่อเรากรอกรายละเอียดครบแล้ว ให้คลิกที่บันทึกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ เป็นเอกสารของใบลดหนี้ที่เราได้ทำไปนะคะ ก็คือบริษัทฟู้ดการ์เด้นค่ะ ยอดเงิน 1,070 บาท สถานะคือสำเร็จนะคะ รอนำส่ง e-tax ค่ะ